ติดนั้นหาเปรตหาผี มันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอ้ดูเอานะลูกข่าวแต่ละวัน ผู้หญิงมันก็เกิน มีผัวอยู่มันก็บ้าบอคอแตก มันคันเคี้ยวอะไรกันนักกันหนา มีหน้าอาจารย์สุชาติมึงแน่ไหมล่ะ มึงแน่มึงแก้ผ้าเข้ามาเลยเป็นขโยงเลย กูจะนั่งคอยอยู่นี่ในวัดนี่แหละวัดหนองตุกหลวง หนักนะ การปฏิบัติต่อสตรีเพศท่านว่า มันต้องแกร่งที่สุดนะเจ้าน้อย ถ้าไม่แกร่งไม่สามารถที่จะออกจากสตรีเพศได้ ด่านนี้เป็นด่านที่สำคัญที่สุด ความโกรธก็เป็นเพียงเบาบางเล็กๆน้อยๆแต่ด่านนี้หนักสาหัสสากรรจ์ที่สุดคือด่านกามตัวเนี้ย ถ้าผ่านกามได้ ผู้นั้นก็มีความสุข ในที่ยุคเรื่องกาม ไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้ กามจึงเป็นสิ่งที่ทำลาย สมณะเพศได้อย่างยิ่งใหญ่ที่สุด ที่นาเอานะลูกนะ ผู้หญิงมันก็เกินนะลูกดูข่าวไหมล่ะผู้หญิงมันก็เกินนะ มันไม่รู้บุญไม่รู้บาป รู้แต่มีจะเอามีแต่เอา มันจะมีสักกี่คนเราผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงดีนี่ หลวงปู่ก็จะถามพวกเราเลยนี่ หลวงปู่สอนตั้งแต่ลูกศิษย์นี่มีผู้หญิงเยอะๆนี่ ก็เห็นไหมมันคันเคียวหนีตามของเขาก็เยอะอยู่ดิ เห็นไหมล่ะ แล้วจะเอายังไงล่ะ พูดขึ้นก็บอกว่าเรานี่ตำหนิตีเตียนคนนั้นคนนี้ เราพูดตามธรรม ถ้าไม่สามารถ ที่จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีได้ ก็ไม่ต้องมานับถือพระพุทธศาสนาหรอก พระถ้าไม่สามารถ เป็นพระเป็นสมณะได้บวชมาไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยไม่ต้องมาบวชหรอก แต่นี่เขาไม่ยอม นั่น ผักชีโลนะ ออกมาก็หาวิธีการที่ทำยังไงจึงจะได้รับสักการะความสรรเสริญเยินยอจากอุบาสกอุบาสิกา เอาไปมาก็เลยดังที่ลูกเห็น แต่วัดวารามนี่ขยาดแล้วนะลูกนะไม่อยากจะไปแล้ว ไม่อยากไปกราบใครแล้ว ไม่อยากจะได้ยินได้ฟังอีกด้วยซ้ำ เรื่องแต่ละวันแต่ละวันนี่ ไม่มีสิ่งที่ดีๆออกมาเลย แต่พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เราจะกล้าไปกราบเลย มันจะเหมือนที่แย้มเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกันโดยอธรรมล่ะ เราจะว่ายังไงอ่ะ พวกเราก็เหมือนกับกราบหมาตัวหนึ่งนั่นแหละใช้คำนี้แหละมันถึงใจดีสำหรับภาคปฏิบัติ ให้เราลงพระรูปนั้นรูปนี้ โอ้เราไม่ลงง่ายๆหรอก เราจะลงเฉพาะผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยเท่านั้น ต้องดูกันซะก่อน ดูพระต้องดูนานๆ ไม่ใช่ว่าดูประเดี๋ยวประดาวเกิดความหลงไหล ไปใจแล้วก็ไปกราบไปไหว้ว่าท่านเป็นพระดีเลิศประเสริฐว่าดีแบบไหน กับพระรูปนั้น ดีแบบโลกแบบสงสารไม่ใช่พระดี พระที่ดีก็คือพระดีตามหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระ แท้ต้องมีศีลบริสุทธิ์ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิพระแท้ ต้องอยู่ในสิกขาบทเคารพสิกขาบทเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือพระแท้ ไม่ยอมละเมิดแม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆไม่ขุดดินดายาไม่พรากของเขียว ไม่ชักจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ไม่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ป ไม่เล่นบ้องไฟ ไม่เทศแหล่เทศเสียงไม่ทำเครื่องรางของขลังขาย นี้ผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือธรรมนี่คือวินัย ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันดังที่พวกเห็นพวกเราเห็นโอ้ก็ท่านดีท่านมีเมตตา เห็นไหมล่ะ สมัยก่อนที่มีพระมาอยู่ นี่ถ้ำนี่ถ้ำไก่แก้วไก่ ขี้ไก่อะไรนี่ เห็นไหมล่ะเอามาส่งกัน กินเหล้าก็กินด้วยกันกับอุบาสิกา พอไปจังหันกันก็เอาซาเล้งมาส่งกันเอาฟืนใส่ ในซาเล้งมาส่งกันถึงบ้าน บางทีเมาอยู่ในบ้าน ลืมผ้า สบงอยู่ในบ้านลืมผ้าจีวรอยู่ในบ้าน กลับออกไปนี่ผ้าจีวรอยู่ในบ้านเมา เขาก็ยังเคารพกัน ท่านก็ดีนะ นั่นน่ะท่านมาช่วยอีฉันตลอดท่านมาส่งอีฉันตลอด จะว่าท่านไม่ดีได้ยังไงนั่นเห็นไหมล่ะมันก็เอาปีพอกัน นี่ผมพูดผมเรียกมาจากช่วงไม่คุยจารนะผมกล่าวเข้ามาด้วย ผมพูดเฉพาะพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพระที่มันเลวๆซ้ำๆเท่านั้น ผมจะไม่ใช้คำว่าพระ ผมจะใช้ว่า พวกผ้าเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน ผมขอใช้คำนี้ พระสมณะเทไม่เป็นอย่างนี้ พวกนี้ปลอมบวช พวกนี้บวชมาเพื่อทำลายศาสนา พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา หาพระดีผู้ที่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย เบื้องต้นทำกลางบั้นปลายที่สุดเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น พร้อมหรือยังพวกเรา มันก็ยาก อยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้ กินก็ไม่อิ่มลาภสักการะก็ไม่เกิดไม่มีเงินไม่มีทองใช้ไม่มีโทรศัพท์หรู เห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพวกเราชอบแต่พระพุทธเจ้าพระองค์บัญญัติห้าม พวกเราขัดขวาง ไม่ชอบ ชอบอย่างเดียวก็คือชอบ นี่ตามใจเตใจเดียวของตัวเอง ทุกวันนี้มันก็เกิดอย่างนั้น ถ้าไม่พูดมันก็ไม่ได้ เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เป็นคนดีพระดีอุบาสกอุบาสิกาดีที่จะต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา มันก็จำเป็นต้องพูดลูกไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอ ตามโลกตามสงสารเขา บ้านนั้นเขาทำอย่างนี้เขามีลาภสักการะเราจะทำแบบเขานั่นแหละ เขาทำเครื่องรางของขลังขายเขาได้ดีเขามีลาภสักการะ มีบริษัทบริวารมากก็ใช่ดิมันก็หากินด้วยกันนี่ มันสิกี่คนล่ะ สายนี้ได้เท่านั้นล้านสายนี้ได้เท่านั้นล้าน ลองไปว่าครูบาอาจารย์เขาไม่ดีลองดูที่ มึงมาจากไหนพระมึงมาจากไหนพระรูปนี้ มึงไม่ดูตามมาตาเรือเหลือระดับไหนล่ะเนี่ย มึงทราบไหมว่าครูบาอาจารย์กูระดับไหน นั่นเวลาคนด่าเราใน เฟซในลิงในไลน์นั่นที่ลูกพูดให้ฟังเนี่ยก็มีแต่กลุ่มนี้แหละ กลุ่มดีเขาไม่ว่าหรอกลูก กลุ่มดีเขาเคารพธรรมเคารพวินัยเคารพพระพุทธเจ้าเขาสร้างบุญสร้างกุศลจริงๆเขาไม่ได้สร้างบาปอกุศลอีก แต่ก็หายาก